สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เราจะมาพิสูจน์ว่าทำไมเส้นตรงที่ขนานกันจะต้องมีความชันเท่ากันค่ะ ซึ่งจากทฤษฎีบทที่ 3 นะคะเขาบอกว่าเส้นตรง2เส้นที่ไม่ขนานกัน เส้นตรง2เส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากันค่ะ ค่ะ เรามาพิสูจน์กันเลยนะคะ พิสูจน์ค่ะไปนะคะ เราจะให้ L1 และ L2 เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y และมีความชันเท่ากับ m1 และ m2 ตามลำดับ ถ้า L1 ขนานกับ L2 จะได้ m1 เท่ากับ m2 ซึ่งแสดงได้ดังนี้นะคะ ในกรณีที่ 1 เนี่ย ถ้า L1 ขนานกับแกน x นะคะ เราจะได้ L1 ขนานกับแกน x ค่ะขออภัยค่ะ ถ้า L1 ขนานกับแกน x นะคะ เราจะได้ L2 ขนานกับแกน x เช่นกันค่ะ ขนานกับแกน x นะคะ จะได้ L2 ขนานกับแกน x ด้วยค่ะ เนื่องจากเส้นตรงที่ขนานกับแกน x เนี่ยมีความชันเท่ากับ 0 ค่ะ ดังนั้น m1 กับ m1 จึงเท่ากับ m2 ค่ะ เนื่องจากเส้นตรงที่ขนานกับแกน x นะคะ มีความชันเท่ากับ 0 นั่นเอง ดังนั้น m1 จึงเท่ากับ m2 ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นกรณีที่ 1 ต่อไปนะคะ กรณีที่ 2 ค่ะ เรามาดู L1 เส้นตรง L1 อ่ะไม่ขนานกับแกน x เราจะได้ L2 เนี่ยไม่ขนานกับแกน x เช่นกันค่ะ ไม่ขนานกับ แกน x จะได้ L2 ไม่ขนานกับแกน x เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะให้ L1 เนี่ย ตัดกับ ให้ L1 ตัดแกน x นะคะที่จุด P1 x 1 0 นะคะ และ L2 ตัดกับแกน x นะคะที่จุด P2 x 2 0 ค่ะ L1 ที่จุด P1 พิกัด x 1 0 และ L2 ตัดแกน x ที่จุด P2 พิกัด x 2 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราให้ Q x 2 0 เนี่ยเป็นจุดบนแกน x ที่ไม่ใช่ P1 P ที่ไม่ใช่ P1 P2 นะคะ จากจุด Q เนี่ยลากเส้นตั้งฉากกับแกน x นะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ ตัดเส้นตรง L1 L2 ก็คือตัดเส้นนี้นะคะ ที่จุด R1 x 3 y 1 และ R2 x 3 y 2 ค่ะ ให้ Q x 3 0 นะคะ เป็นจุดบนแกน x ตัดเส้นตรง L1 L2 ที่จุด R1 พิกัด x 3 y 1 แล้วก็ R2 พิกัด x 3 y 2ค่ะ จากรูปนะคะ เนื่องจากจุด R1 x 3 y 1 นะคะ และ P1 และ P1 x 1 0 ค่ะ อยู่บนเส้นตรง L1 นะคะ ดังนั้น เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนค่ะ จากรูป เนื่องจากจุด R1 x 3 y 1 และ P1 x 1 0 อยู่บนเส้นตรง L1 ดังนั้นนะคะ ดังนั้น M1 เนี่ยก็จะเท่ากับ y 1ลบ0ส่วน x 3ลบ x 1ค่ะ ก็คือจะเท่ากับ QR 1ส่วน QP 1นั่นเองค่ะ และเนื่องจากจุด R2 x 3 x 3 y 2นะคะ และ P 2ก็คือจุดนี้ P 2 x 2 0 อยู่บนเส้นตรง L 2ก็คือเส้นนี้นะคะ ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ จากรูป เนื่องจากจุด R2 x 3 y 2และ P 2 x 2 0อยู่บนเส้นตรง L 2 ดังนั้นนะคะ M2 ดังนั้น M2 นะคะก็จะเท่ากับ y 2ลบเศษ y 2ลบ0ส่วน x 3ลบ x 2นั่นเองค่ะ ก็จะเท่ากับ qr 2ส่วน qp 2นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพิจารณารูปสามเหลี่ยม P1 QR1 ก็คือรูปนี้นะคะ และ P2 QR2 ก็คือรูปนี้นะรูปนี้ พิจารณา รูปสามเหลี่ยม P1 QR1 และรูปสามเหลี่ยม P2 QR2 เนื่องจากเส้นตรง L1 กับ L2 เนี่ยขนานกันโดยมีแกน x และ Q และเส้นตรง QR1 เนี่ยเป็นเส้นตัดค่ะ ดังนั้นนะคะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันค่ะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม P1 QR1 คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม P2 QR2 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ขออภัยค่ะ ต้องเขียนว่าเนื่องจากเส้นตรง L1 ขนานกับ L2 โดยมีแกน x และส่วนของเส้นตรง QR1 เป็นเส้นตัด ดังนั้นนะคะ รูปสามเหลี่ยม P1 QR1 ขนานคล้ายกับรูปสามเหลี่ยม P2 QR2 ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า เศษ QR1 ส่วน QR2 เนี่ยก็จะเท่ากับ เศษ QP1 ส่วนด้วย QP2 ค่ะ จะได้ว่า เศษ QR1 ส่วน QR2 จะเท่ากับ QP1 ส่วน QP2 ค่ะ หรือ เศษ QR1 ส่วน QP1 นะคะ จะเท่ากับเศษ QR2 ส่วน QP2 ค่ะ ดังนั้นนะคะ M1 จะเท่ากับ M2 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทขาไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพิสูจน์ขากลับต่อค่ะ โดย ให้เส้นตรง L1 และ L2 มีสมการเชิงเส้นดังนี้ ก็คือ y เท่ากับ m1x บวก c และ y เท่ากับ m2x บวก c ค่ะ โดย m1 และ m2 คือความชันของเส้นตรง L1 และ L2 ตามลำดับ และ m1 เท่ากับ m2 ต้องการพิสูจน์ว่า L1 ขนานกับ L2 ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องพิจารณาจุดตัดของ L1 และ L2 ค่ะ พิจารณาจุดตัดของ ซึ่งเราสมมุติว่า L1 และ L2 เนี่ย และ L2 มีจุดตัดที่จุด x 0 y 0 X 0 ขออภัยค่ะ x 0 y 0ค่ะ ดังนั้นนะคะ y 0เนี่ย ก็จะเท่ากับ m 1 x 0บวกกับ c 1ค่ะ และ y 0ก็จะเท่ากับ m 2 x 0บวก c 2นั่นเองค่ะ เนื่องจาก m 1นะคะ เท่ากับ m 2ค่ะ เราก็จะได้ว่า m 1 x 0บวก c 1นะคะ จะเท่ากับ m 2 x 0บวก c 2ค่ะ และ m 1 x 0บวก c 1นะคะ เท่ากับ m 1 x 0บวก c 2ค่ะ ดังนั้นนะคะ c 1ก็จะเท่ากับ c 2นั่นเองค่ะ ถ้า c 1เท่ากับ c 2นะคะ นั่นคือ L1 และ L2 เป็นเส้นตรงเดียวกัน ก็คือจะต้องเป็นเส้นตรงเดียวกันนะคะ ดังนั้น L1 จึงขนานกับ L2 ค่ะ แต่ ขออภัยค่ะ แต่ถ้า C2 ไม่เท่ากับ ขออภัยค่ะ แต่ถ้า C1 ไม่เท่ากับ C2 เนี่ย นั่นคือ L1 และ L2 ก็จะไม่มีจุดตัดเดียวกัน ไม่มีจุดตัดเดียวกัน เนื่องจากความชันเท่ากันค่ะ ความชันเท่ากัน แต่ค่าคงที่ต่างกัน L1 ขนานกับ L2 แต่ไม่เท่ากันค่ะ แต่ไม่ทับกันค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทำไมเส้นตรงที่ขนานกันจะต้องมีความชันเท่ากันค่ะ สวัสดีค่ะ